สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน map Wild Real Tower Defense เป็น map ที่เขาเอาตัวละครใน map Dead Rails เนี่ย มาทำเป็นเวอร์ชั่น Tower Defense เดี๋ยวลองไปดู map กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็น อ๋อ เหมือนกับว่าอันเนี้ยจะเป็นการ reroll ตัวละคร ซึ่งจะได้อะไรอะ่ะ มีบอกไหมอ๋อ นี่มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยทุกคน โอ้ มีเป็น werewolf นะ บวก critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage อันดีที่สุดก็เป็น Train Master โอ้บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage เลยทุกคน แต่น่าจะออกยาก แล้วตรงนี้ก็จะมีระบบ summon unit ดีที่สุดจะเป็นเทสลาลองมาก็เป็น sniper อุ้ย sniper น่าสนใจมาก เดี๋ยวลองสุ่มสักครั้งดีกว่า ผมสุ่มได้ครั้งหนึ่งโอ้โห เกลือมาเลย ได้เป็นเจ้าตัว Torture ซึ่งตอนแรกเขาน่าจะให้ฟรีมาอยู่แล้วหรือเปล่าตัว Torture ผมจำไม่ได้ฮะ ลบเลย อันนี้คนนี้คือตัวทั้งหมดที่ผมสุ่มมาได้นะ มีเป็นคาวบอย แล้วก็ farmer farmer นี่เขาจะให้ตังค์เรานะทุกคน เริ่มแรกวางไปจะได้รอบละห้าสิบจนถึงห้าร้อยเลยทุกคน แต่ว่าเขาไม่มี damage นะ แล้วก็มีตัว pirate แล้วก็มี shotgunner นี่คือตัวที่ผมสุ่มได้มาทั้งหมด แต่ว่าสุ่มไปหลายรอบมากจะไม่ได้เจ้าเทสลาเลย เดี๋ยวลอง reroll กันดูดีกว่า reroll ตัวไหนดี นี่ตัวนี้ดีกว่า pirate reroll pirate ดีกว่า pirate ผมใช้บ่อย re สักทีหนึ่งอึ๊บ ได้อะไรอ่ะ มันคือความสามารถมันทำอะไรได้อันเนี้ย โอ้โห เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage สิบสองเปอร์เซ็นต์โอ้ก็ก็ถือโอเคนะทุกคน เพิ่ม damage แล้วสิบสองเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มี spin อ่ะ ผมน่าจะหมุนไปแล้วหรือเปล่า เอ้า ยังหมุนได้อยู่ หมุนเลย อุ้ย เกือบได้คนขับรถไฟ อุ้ยเราได้เงินมาสี่ร้อยแล้วทุกคน เราไปสุ่มอีกสี่ตัว หนึ่ง ได้ miner มา miner นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เอ๊ะ ได้ agent agent นี่ก็น่าจะดี เท่ด้วย วู้ทุกคนเราได้ Wolf ทำอะไรได้อะ Wolf อะน่าจะโหดนะ Wolf เลยครั้งหนึ่ง โอ้ miner ไม่มีอะไรแล้วเนาะ อันนี้คือเข้าเล่น เราดู unit ที่เราได้มาใหม่ก่อน miner นี่ขายเลย ตัวไม่ดี เราได้ agent กับ Wolf มานะตัวดีเมื่อกี้ ลองเทียบ agent กับ pirate เราสิ เราน่าจะสุ่มก่อนแล้วค่อยไป re เพราะแต่ damage pirate สูงสุดเราร้อยยี่สิบสามเลยนะ อืม pirate เราตีไวกว่าด้วย แต่ rank รู้สึกว่า agent จะ rank ไกลกว่า ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย pirate น่าจะดีกว่า agent ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ shotgun กับ agent นะโอ้แต่เราได้ Wolf มานี่ Wolf ราคาสามร้อยเอง แล้วก็ cooldown ไวกว่า คือ Wolf ตีสองครั้ง ตัว shotgun ตีครั้งหนึ่ง รวมๆแล้วนี่ Wolf ดีกว่า shotgun นะ เราเอาตัว Wolf ไปแทน shotgun ดีกว่า เดี๋ยวลองไปดูใน map กันดีกว่าทุกคน ตอนนี้เขามีอีเวนต์ใหม่ไปด้วยนะ เป็นอีเวนต์อียิปต์ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน ไหนมีใครจะมาเล่นด้วยหรือเปล่า ไม่มีใครเข้ามาเลยทุกคน เราไปคนเดียวก็ได้อะแต่ทุกคนเรามาอยู่ใน map ละเขาให้เราโหวตนะ มี easy medium hard hard นี่ไม่น่าจะไหวทุกคนเราเล่นคนเดียวอะเอาแค่ medium ก่อนแล้วกัน medium น่าจะพอไหวอยู่ hard น่าจะต้องมีเพื่อนมาช่วยแบกอะต้องมีเพื่อนมาช่วยเล่นไม่ช่วยแบก เพื่อนระดับเดียวกับเราก็ได้ แต่ต้องแบบมีเพื่อนมาเล่นด้วย เริ่มเกมมาระวังชาวนาก่อนเลยทุกคนเพื่อเอาเงิน wave แรกแล้ว อุ้ยทำไม wave แรกโดนไวจัง งั้นเราเอา อันนี้ วาง Torture ไป Torture เคลียร์ไม่ทัน แย่แล้วทุกคนทำไม medium มันโหดจังอะแย่แล้วแต่ไม่เป็นไรนะเลือดเรามีร้อยหนึ่ง Torture เคลียร์ไม่ทันนะทุกคน เรา skip wave เลย wave ต่อไปเอา Torture มาอีกคนนึง รอบนี้น่าจะไม่มีปัญหา นี่เคลียร์เลย เราเล่นความเร็วเป็นคูณสองได้นะทุกคน นี่แต่เล่นคูณหนึ่งพอแล้ว มองไม่ทัน วางชาวนาอีกคนนึง ตอนนี้ต้องหวังพึ่ง Torture ไปก่อนทุกคน แล้วชาวนาเราเต้นแบบมีความสุขมาก Torture เราน่าจะไหวอยู่ เออ Torture ไหวแล้วอุ้ยเราซื้อน้องหมาได้แล้ว น้องหมาติดปืนกล วางเลย น้องหมาติดปืนกล โอ้แรงมาก ยิงไวด้วยนะ เราได้สบายแล้วซื้อชาวนาเพิ่มเลย นี่ทุกคนแล้วก็มีระบบการอัปเกรดด้วยนะ ตอนนี้ชาวนาเราให้รอบละห้าสิบใช่ไหม แต่รอบต่อไปอ่ะชาวนาเราจะให้รอบละร้อยอัปเกรดเลยอุ้ยน้องหมาเราโหดมาก ระดับ legend เอาน้องหมาไปอีกตัวหนึ่ง ราคาไม่แพงด้วย โห shotgun ที่ราคาห้าร้อยของผมอีก wave แรกๆน่าจะยังไม่ค่อยมีอะไร เราอัปเกรดชาวนาเพื่อฟาร์มเงินก่อน นี่เข้ามาก็โดนน้องหมาแล้วหมด เดี๋ยวเราเอาน้องหมาเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย น้องหมาใส่เข้าไป เดี๋ยวลองดูโจรสลัดด้วย นี่ pirate เอา pirate วางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ shotgun เอา shotgun ไว้ตรงไหนดี shotgun ไว้ตรงนี้ดีกว่ากันตัวหลุด นี่วาง shotgun ตรงนี้ อัปเกรดน้องหมาสิห้าร้อยห้าสิบอุ้ยน้องหมาใส่หมวกทุกคนอัปเกรดน้องหมาแล้วน้องหมาเราใส่หมวกด้วยเราได้ตังค์เยอะมากเลยนะ กับตัวชาวนา คือตอนแรกผมเคยเล่นตอนที่ไม่มีชาวนานะ แบบเงินได้ช้ามากกว่าเราได้ได้เงิน เดี๋ยวเราลองอัปเกรดน้องหมาเป็นขั้นที่สามดีกว่า แต่รอตังค์ก่อน อุ้ยตัวนี้จะไหวไหมเนี่ยครึ่งนึงแล้ว ไหว ไหวสิ ไหวแหละ น้องหมาเราโหดมาก ตอนนี้น้องหมาเรายิงอยู่สามตัวนะ ไหวไหม ช่วยด้วย shotgun shotgun ยิง shotgun เรารู้สึกว่าจะแรงอยู่นะ แต่ว่ายิงช้าสุดๆเลย shotgun เรา เรามีตัวกันหลังไหมไม่มี โอ้ยไม่ทันทุกคน เดี๋ยวเราเอา เอ่อ ตัว shotgun วางอย่างนี้แล้วกัน ไหวไหม ไหวเถอะ อีกสองที อีกทีเดียว ไม่ทัน เอา Tosher วางเลย นี่ Tosher วางเสร็จแล้วเราขายทิ้ง เราต้องเพิ่มความโหดของตัวน้องหมาแล้วทุกคน น้องหมาเราใส่หมวกอยู่ตอนนี้ อัพอีกขั้นหนึ่ง มีอะไรเพิ่มมา เอ๊ะ เหมือนก็มีกระเป๋าเงินนะทุกคน หรือว่าอะไรอ่ะ อ๋อ มันคือขวด ขวดนมเหรอ น้องหมากินนมเหรอ อัพอีกขั้นหนึ่งล่ะ น้องหมามีท็อต นี่น้องหมาแต่งเต็ม แต่งซิ่งเลยอะน้องหมาเราอะแต่งเต็มเลยอะเฮ้ยเราอัปเกรดชาวนาเรามีไฟบนหัว แล้วคือตอนนี้แบบว่าไม่ต้องออกจากบ้านอะดูดิ แค่ Tosher เราตัวเดียวก็จบแล้วอะนี่อัปเกรด Tosher โอ้ยเป็นไฟสีฟ้า Tosher อัพอีก ตังค์เราเยอะมากตอนนี้จากชาวนา แนะนำนะทุกคนใครเล่นใหม่อ่ะ ให้หาชาวนามาให้ได้ ตอนนี้ Tosher เราถือมือถือไฟสองมือแล้ว เออ แล้วลองตัว pirate ล่ะ pirate อัปเกรด ก็ไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีอะไร อัปเกรดอีกทีนึงสิโอ้ pirate เราถือสองดาบเลยทุกคนตอนเนี้ย อืม แต่ว่ามันง่ายไปหรือเปล่าอ่ะทำไมมันดูง่ายๆ อาจจะเพราะมีน้องหมา ตอนแรกที่ผมเล่น medium เนี่ย คือแบบว่าตึงมือแล้วนะ จากตัวที่ผมมี แต่เมื่อกี้โชคดีไปสุ่มได้น้องหมามาเฉยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องหมาเยอะเลย เราอัพตัว เออ shotgun เราก่อน นี่ shotgun เราใส่เสื้อสีฟ้า อัพอีกทีนึง ใส่เสื้อสีม่วง อัพอีกที สีส้ม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย นอกจากไฟบนหัวกับเสื้อสีส้ม ระวังน้องหมาต่อ น้องหมาช่วยพ่อด้วย นี่วางให้เต็มเลยน้องหมา วางน้องหมาไป วางให้หมด วางอีก วางน้องหมา วาง วางได้กี่ตัวเนี่ย มันวางได้เยอะจัง อ่ะเต็มแล้ว แล้วเราวางตัวอื่นเพิ่มได้ไหมอุ้ย เรายังวาง อ๋อ มีจำกัดนะว่าแต่ละตัววางได้เท่าไหร่ อุ้ยแต่หมาสีทอง แย่แล้วทุกคน เราต้องขายข้างหน้าทิ้ง ไปวางข้างหลัง วางน้องหมา อัปเกรด อุ้ยเกือบไม่ทัน ไม่เป็นไร เอาน้องหมาตัวนี้ดักหลังไว้ ให้ข้างหน้ายิงไป ถ้าหลุดมามีน้องหมาข้างหลังอยู่ เกือบไม่ทันนะทุกคน เมื่อกี้ ดีนะผมมือไว ระวังตัวอะไรต่อ วาง เอ้ย ระวัง shotgun ดีกว่าไหม shotgun แรงกว่า อ้าว เต็มแล้วทุกคน วางไม่ได้แล้ว แล้วน้องหมาหน้าหน้าทองว่าไง น้องหมาเราแรงมากอะยิงที แปดสิบห้า damage และยิงทุกวิ ตอนนี้ถึง wave ที่เท่าไหร่แล้วอะมีบอกไหมอะ wave ที่ยี่สิบแล้ว อันนี้ตัวอะไรอะ werewolf werewolf สองด้วย ไม่ใช่สองตัวนะ ชื่อเขาชื่อ werewolf สอง แต่ว่าดูท่าไม่ดีเลย เราต้องขายข้างหน้าทิ้งไปดักข้างหลัง ไม่นะ แล้ว werewolf ระวังเต็มหมดแล้วอ่ะ นี่ ของของจริงนะมันอยู่ข้างหลัง เจ้าหมาป่าน้อย อ่า นี่ดูดูข้างหลังเรายิงแรงมากโอ้โหเพราะเราอัปเกรดเยอะหรือเปล่า นี่ใส่หมวก ใส่นม ใส่ทอส น้องหมาอัปเกรด นี่น้องหมาอัปเกรด ทีนี้เราไม่ต้องกลัวทุกคน น้องหมาเราอัปเกรดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมตัว pirate เรามายืนตรงนี้ไม่ตีใครอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มความไวเป็นสองเลยทุกคน ชิลแล้วผมว่าไม่มีอะไรผ่านเราไปได้แล้วโอ้ยม้าม้าม้าอ้าว ยังไม่ทันดูเลยม้า ม้าไปซะแล้ว จะมีตัวอะไรโผล่ไปอีก wave ที่ยี่สิบสี่แล้ว เป็น เป็นคาวบอยกับม้านะทุกคนตอนนี้ เลือดหกร้อยเลย ขนาดเจ้า werewolf สองเรายังเคลียร์ได้ทำไมแค่นี้เราจะเคลียร์ไม่ได้ คาวบอยอย่างนั้นเหรอ แค่โจรสลัดของฉันแกก็ไปไม่ได้แล้วล่ะเจ้าคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย ถือปืนมุ่งหน้าเข้าสู่หอคอย แจ็คช่วยด้วยอ่ะ ไม่ใช่ นั่นเพลงวนตอนนี้ wave ที่สามสิบแล้วอุ้ย มีกัปตันอะไรโผล่ขึ้นมาด้วยอ่ะ นายคือกัปตันอะไรน่ะ เลือดสองหมื่นแล้วนะ จะไหวไหมเนี่ยโอ้ยน่าจะชิว คือน้องหมาเราแบบโหดมาก น้องหมาช่วยกันยิง ยิงเข้าไปลูก ยิงเข้าไป เรียบร้อย เจ้ากัปตันตาย แล้วทุกคนเราใช้เวลาไปทั้งหมด สิบนาทีกับการเคลียร์ด่านนี้ เราได้เงินไปทั้งหมด สองร้อยบอล เดี๋ยวลองไปสุ่มกันดีกว่า สองร้อยบอลเราจะได้ตัวอะไร summon เลย เอออุ้ย เหมือนหน้า line up เมื่อกี้จะเปลี่ยนนะทุกคน ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแวมไพร์ละ เมื่อกี้จะเป็น sniper นะ แล้วก็มีพีทเข้ามา ส่วนส่วนเทสลานี่น่าจะเป็นของตายอยู่อย่างนี้ ใคร อ๋อ แล้วเกมนี้มีระบบ trade ด้วยนะทุกคน นี่เขาขอ trade เรามา เขามีด็อกเตอร์ให้เราเหรอ ด็อกเตอร์ผมว่าไม่ค่อยดีนะ แลกกับ shotgun ไหมด็อกเตอร์ เอาไหมเอาให้เราด้วยอ่ะ เฮ้ยแป๊บนึงนะผมดูผิด เมื่อกี้มันตัวเกือบไปแล้วทุกคนเมื่อกี้มันตัวสีฟ้า เขาเอาด็อกเตอร์ออกหูยเกือบโดนเหลี่ยม สุ่มเลยแล้วสุ่มได้สองครั้งโอ้โหตัวคนเหมือกมาอีกแล้ว สุ่มอีกครั้งหนึ่ง เกลือครับใครขอเทอีกแล้ว ว่าไงด็อกเตอร์อีกแล้วเหรออ้าว จะเหลี่ยมใส่เราอีกหรือเปล่าให้สองตัว นี่กดเลยเราไม่มีตัวให้นายแล้วนะเราก็เพิ่งเล่นเหมือนกัน ทุกคน <laughs> เขาพยายามจะเหลี่ยมเรานะเมื่อกี้ คือเขาเอาด็อกเตอร์ออก ตอนที่แบบเขาจะกดยืนยัน แต่ซึ่งแบบตัว agent เราก็มีแล้วอะ ไม่เป็นไรอ๋อทุกคนแล้วก็ระบบ trade เกมนี้มันสามารถปิดได้นะเผื่อใครรำคาญนี่กดปิดระบบ trade ตรงนี้เลย มีระบบ quest ด้วยด้านซ้ายอุ้ยเราได้ทองมาเต็มเลยมี reroll ด้วย เราเอาไป reroll น้องหมาเราดีกว่า น้องหมา reroll ได้อะไรฟึบ long barrel คืออะไรอ่ะ โอ้สีม่วงน่าดีอยู่นะระดับสามเลย ยิงไกลขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ของดีทุกคนยิงไกลขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอด เดี๋ยว part หน้าผมพามาเล่นอันนี้ดีกว่า Egypt Event เดี๋ยวขอไปหาตัวดีก่อนโอเคครับเพื่อนสำหรับ map Dead Rails ที่มาในรูปแบบของ Tower Defense ก็มีไว้เพียงเท่านี้เนาะสนุกมากลองมาเล่นดูเล่นเพลินๆเรื่อยๆชวนเพื่อนมาเล่นได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย